อสังหาเนี่ยต่างจากการลงทุนแบบอื่นยังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีคนนะครับ วันนี้คุณอยู่กับช่อง Popert นะครับ ก็ Property Expert นะฮะ ก็เป็นช่องที่ผมทำมาเพื่อจะมาเล่าเรื่องอสังหาตามประสบการณ์ของผมที่เคยทำมานะครับ กับเพื่อนๆที่แบบอยากจะเริ่มต้นลงทุนอสังหานะครับ ซึ่งในคลิปวันนี้จะมาพูดถึงเฮ้ยอสังหาเนี่ยมันต่างจากการลงทุนรูปแบบอื่นอย่างไรนะครับ เอาจริงๆเนี่ยการลงทุนเองก็มีหลายอย่างนะฮะ ถ้าแบบเอาแบบที่มีความเสี่ยงสูงหน่อยได้ผลตอบแทนสูงหน่อยอาจจะเป็นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยส่วนใหญ่อสังหาเนี่ยจะถูกเปรียบเทียบกับหุ้นเนาะนะครับ ถ้ามีความใกล้เคียงอาจจะเป็นหุ้นปันผลมั้งที่มีการปันผลที่แบบค่อนข้างต่อเนื่อง แล้วก็นิ่งๆมั่นคงอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ แต่นะครับผมจะมาบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าอสังหาเนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรที่แบบการลงทุนอื่นเนี่ยให้ไม่ได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าพูดถึงผลตอบแทนนะผมก็ต้องยอมรับโดยดีนะฮะว่าทางหุ้นเนี่ยได้ผลตอบแทนที่มากกว่านะครับ โดยอย่างฮะถ้าคุณซื้อไว้เหมือนกันเท่ากันเอาเงินสด 1 ล้านซื้อหุ้น นะครับกับอสังหาเนี่ยนะครับหุ้นเนี่ยจะได้ผลตอบแทนมากกว่านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่หุ้นก็จะประมาณ 10% 15% อะไรเงี้ยเราก็จะสามารถเห็นผลตอบแทนได้นะครับ แต่อสังหาจริงๆแล้วเนี่ยครับผลตอบแทนจากค่าเช่าก็ประมาณ 5-6% หรือว่าถ้าอย่างดีก็ 8% การเติบโตอีกสักประมาณ 5% อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะค่อยพอกันแหละ แต่ว่าหุ้นจะโตกว่านะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับว่าอสังหาเนี่ยมันจะเป็นต้องดูแลจัดการเนาะแล้วแบบหุ้นมันแค่ซื้อแล้วก็ทิ้งเฉยๆเนี่ยก็ได้ปันผลเนี่ย คือความเหนื่อยเนี่ยต้องยอมรับว่าอสังหาเนี่ยเหนื่อยมากกว่า และดูแล้วผลตอบแทนดูจะน้อยกว่าด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเฮ้ยเราก็รู้สึกว่า มันไม่ค่อยคูลเท่าไหร่เนาะหรือเปล่า อสังหาก็ดูเหมือนแบบจะเสียเปรียบนะฮะแต่สำหรับผมแล้วนะอสังหาเนี่ยมันจะมีจุดที่เป็นหัวใจของมันอยู่นั่นก็คือเรื่องของการ leverage การกู้เงินนะครับ เพราะว่าอสังหาเป็นการลงทุนเดียวฮะที่สามารถกู้เงินได้ บางครั้งเนี่ยคุณมีแค่สลิปเงินเดือน 20,000 ก็อาจจะกู้ได้หลักล้านแล้วเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณกู้เงินได้และมันมีความได้เปรียบอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาล่ะนะครับ อสังหาเนี่ยเป็นการลงทุนที่ เติบโตอย่างนิ่งๆแล้วกันต้องเรียกอย่างนั้นและนะครับและไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาในการขึ้นลงเงินกู้เงินนะครับ ถ้าคุณมองเรื่องของหุ้นเนี่ยหรือพวก option forex อะไรอย่างเงี้ย T-flex อย่างเงี้ยมันสามารถทำการ leverage ได้เหมือนกัน ซึ่งถ้ามองในมุมการใช้พลังทวีในการกู้เนี่ยมันก็อาจจะก็อสังหาก็ทำได้ชั้นหุ้นก็ทำได้นะครับ แต่มีจุดหนึ่งครับที่มันจะแตกต่างกันนิดหน่อยนั่นก็คือเรื่องของความผันผวนของเรื่องราคานะครับทุกนี้คุณลงทุนทองเนี่ยคุณก็อาจจะวางเงินสัก 10% สมมตินะครับ ก็เหมือนเลเวลเรทไปประมาณ9เท่าถูกไหมฮะแต่ถ้าทองมันคำมันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเนี่ยในรูปแบบของฟิวเจอร์เนี่ยนะครับมันก็จะสามารถทำไมฮะ ถูก call cash หรือว่าถูก เอาหลักประกันไปหมดเลย สมมติคุณลงไป 10% ถูกไหมราคาทอง100สมมตินะ คุณลงไป 10 บาทถูกไหมครับ ถ้าทองเนี่ยกลับลดมาต่ำเป็น 90 บาทนะครับแปลว่าส่วนต่าง1 10 บาทเนี่ยคุณก็จะถูกหายไปเลย นะครับ ก็คือคุณจะขาดทุน 100% ไปเลย แทนที่ราคาทองคำลดไป 10%แต่คุณจะหมดหน้าตัก 100% คุณทั้งหมดนะครับ นี่คือหน้าต่างการ leverage ดังนั้นเนี่ยการใช้พลังทวีในรูปแบบต่างๆ มันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะ อันนี้คนผมว่าน่าจะไม่มีข้อข้องใจก็รู้แล้วการใช้เงินพลังเงินทวีทุยเงินกู้นะครับ มีความเสี่ยงนะฮะ พอมีความเสี่ยงปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้การใช้ leverage เนี่ยมันก็ดูเป็นข้อจำกัดนะครับ แต่ในอสังหาเนี่ยมันจะมีความแตกต่างอยู่นิดหนึ่งนะฮะนี่คือจริงอยู่ครับมันกู้ได้เหมือนกันครับ9เท่า10เท่าอะไรเงี้ยเหมือนกัน แต่ว่านะครับแต่ว่ามันจะไม่ถูกเขาเรียกว่า call cash หรือ call หลักประกัน หรือว่ายึดหลักประกันหากราคามันเหวี่ยงนะครับแปลว่าด้วยตัวราคาเนี่ยมันไม่ได้มีความ sensitive ด้านราคา ถึงราคาจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอะไรก็ตาม ไม่ต้องโดนยึดนะครับ แต่โอกาสเดียวที่คุณจะโดนยึดนั่นคือเรื่องของดอกเบี้ยหรือการทำ cash flow นั่นเองนะครับที่มันจะต่างจากหุ้นนะครับ หุ้นเนี่ยคุณถือไปเถอะนะฮะตราบใดที่มันราคามันไม่ลงอ่ะยังไงคุณก็ นึกภาพไหมยังไงคุณก็ถือได้ คุณก็เป็นหนี้กู้มาค้ำประกันหุ้นฟิวเจอร์ต่อถ้ามันไม่ลงนะ คุณถือได้คุณก็กำไรดีถูกไหมฮะแต่ถ้ามันเหวี่ยงลงเมื่อไหร่ปุ๊บ ถึงแม้จะเหวี่ยงลงแล้วขึ้นก็ตามนะ เวลาตัวที่มันลงอ่ะคุณก็ต้องถูก call หลักประกัน หรือว่าถูก force sell อยู่ดี ถ้ามันถึงจุดนั้นนะครับ คำถามผมคือว่าวันนี้เนี่ยนะฮะอสังหาเนี่ยพอมันไม่มีเรื่องของการผันผวนเรื่องราคาเนี่ยจริงอยู่มันมีราคาตลาดนะแต่ราคาประเมินมันไม่ได้ตกนะราคาประเมินมันขึ้นอย่างเงี้ยนะครับแต่ราคาตลาดอาจจะมีขึ้นลงบ้างเป็นธรรมดานะราคาตลาดอ่ะมันอยู่ที่ความ demand supply ในตลาดในช่วงนั้นนะครับ แต่ถ้าราคาประเมินหรือราคาที่แบงค์ให้เนี่ยเขาไม่ได้ผันผวน และเขาก็ไม่ยึดคืนด้วยตราบใดที่คุณยังมี cash flow หรือกระแสเงินสดที่ส่งเขาได้เนี่ยเฮ้ยคุณมั่นใจแล้วคุณถือไป 30-40 ปี ดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงเดียวของอสังหาไม่ใช่เรื่องของราคาที่ผันผวนเหมือน การลงทุนแบบอื่นครับ แต่มันเรื่องของ cash flow หรือกระแสเงินสดที่คุณสามารถหามาจ่ายได้ คุณบริหารได้ คุณเอาค่าเช่ามาจ่าย คุณอาจจะควักตัวเองจ่ายก็ได้แบบเดือดร้อนมากควักตัวเองจ่าย หรือแม้กระทั่งบริหารจัดการให้มันมีผลตอบแทนที่มากขึ้นเพื่อมาจ่ายแบงค์ได้ ถ้าคุณจ่ายได้จะถือกี่ทรัพย์ จะถือกี่หนี้จะถือที่เท่าไหร่ มันก็ทำได้ นี่แหละคือหน้าตา สิ่งที่งดงามของอสังหาริมทรัพย์และกันครับก็พูดอวยๆนิดนึงนะฮะช่องนี้ช่องอสังหานะครับโอเคอ่ะพอเห็นภาพเนาะอันนี้ก็เป็นข้อดีหนึ่งอันนี้คือการใช้พลังทวีนะครับซึ่งการลงทุนแบบอื่นให้ไม่ได้นะครับและไม่ใช่แค่เรื่องพลังทวีแต่เป็นเรื่องของความนิ่งและความแบบว่าไม่เซนซิทีฟหรือว่าความไม่อ่อนไหวต่อราคาผันผวนนะครับทำให้เราสามารถถืออสังหาได้นานขึ้นนานขึ้นนานขึ้น พอมันถือยิ่งนานยิ่งนานยิ่งนานเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้การลงทุนคุณปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับจากที่ผมเล่าให้ฟังได้ไหมครับในช่วง คลิปกันก่อนที่เขาบอกว่าความเสี่ยงในอสังหาเนี่ยนะครับจะเสี่ยงอยู่แค่ประมาณช่วง 3 ปีแรกเท่านั้นนะครับ3 ปีแรกเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ ค่าเช่าจะต่ำนะครับแล้วก็หาคนเช่าค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะเพราะว่าห้องมันเหลือเยอะห้องมันเหลือว่างนะครับประกอบกับว่าจะต้องตกแต่งอะไรเงี้ยมันจะเสียเวลาช่วงนี้นะครับบวกกับดอกเบี้ยที่ ยังไอตัวเงินต้นมันยังเยอะอยู่เลยมันก็เลยดูส่งเยอะด้วยนะครับแต่ดอกเบี้ยถูกนะช่วง 3 ปีแรกนะฮะแต่พอจบ 3 ปีปุ๊บเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่แบบว่าคนเช่าเก่าจะต่อสัญญา เงินต้นคุณมันจะเริ่มลดและคุณก็รีไฟแนนซ์อีกรอบนึงนะครับเพื่อลดการส่งแต่ละเดือนได้ค่าเช่าคุณมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นราคาอสังหาคุณมีแนวโน้มที่เติบโตขึ้นใน 3 ปี ซึ่งส่วนใหญ่มันจะโตขึ้นแหละ 3 ปี ปีละ 5% โดยเฉลี่ยนะครับซึ่งบางคนถือได้ดีนี่ก็มากกว่านี้บางคนถือหวยอาจจะน้อยกว่านี้ แต่เฉลี่ยประมาณ 5% ละกันนะครับ ถ้าคุณถือได้ 3 ปีประกอบกับว่านะครับคุณไม่มีความผันผวนเรื่องราคา เฮ้ย มันก็จะทำไมโอเคขึ้นนะครับ3ปีปุ๊บนิ่งแล้วแปลว่า3ปีแรกถ้าคุณอยู่ได้ ระยะยาวเนี่ยสบายถ้าคุณไม่แบบใช้เงินผิดแผกประเภทอะไรเนี้ยในเรื่องส่วนตัวนะมันก็โอเคนี่แหละคือความเจ๋งของอสังหานะครับโอเคเรามาทวนกันดีกว่าว่าอสังหาที่ผมพูดข้อดีของวันนี้คืออะไรนะครับนั่นคือเรื่องของใช้พลังทวีนะครับซึ่งมีสลิปเงินเดือน 20,000 ก็สามารถสร้าง ซื้อ asset ซื้ออสังหาได้หลักล้านแล้วนะครับไม่พอครับพลังทวีของอสังหามีข้อได้เปรียบกับการลงทุนแบบอื่นนั่นก็คือเรื่องของ ไม่มีความผันผวนของราคานะครับถึงมันมีความผันผวนใช่แต่ว่าเรื่องการเลเวลเลทพันทวีมันไม่ถูกยึดหรือมันไม่เซนซิทีฟต่อการผันผวนนั่นเองสามารถถือทรัพย์ได้นะครับและสุดท้ายครับถ้าคุณถือทรัพย์ได้3ปีครับโอกาสสำเร็จคุณจะสูงมากดังนั้นเนี่ยอสังหาอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่เร็วแรงจี๊ดจ๊าดเหมือนหุ้นเหมือนแบบเร็วแรงเหมือนเทรดทอง forex อะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้เร็วแรงอย่างนั้นแต่อสังหาเนี่ยก็ค่อนข้างนิ่งๆเนิบๆแล้วก็ใช้พลังทวีได้นะครับถ้าเปรียบแบบ เป็นผู้หญิงนะฮะพวกการลงทุนแบบอื่นอาจจะเป็นสาวเซ็กซี่สาวเปรี้ยวซ่าอะไรเงี้ยอสังหาจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนทำตัวอยู่ในกรอบเป็น เด็กดีอะไรเงี้ยอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับแต่ว่าระยะยาวเนี่ยแม่บ้านแม่เรือนเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะครับเราก็รู้กันดีถูกไหมฮะโอเคนะชายหนุ่มรู้กันดีนะครับโอเควันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเท่านี้เนาะคือผมชอบช่องนี้นะให้ผมแบบเล่าอสังหาได้แบบเหมือนเราคุยกับเพื่อนนะครับก็เมาๆนะฮะอย่าถือสามากถ้าผมจะพูดอะไรแปลกๆนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบซีรีส์นี้นะครับถ้าคุณชอบเฮ้ยอสังหาริมทรัพย์เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคือคุณก็ติดตามได้นะครับที่ช่อง Property Expert นะครับเดี๋ยวถ้าช่องแบบ โตๆแล้วเดี๋ยวจะเอาคนอื่นมาช่วยแชร์เรื่องอสังหาด้วยนะถ้าคุณชอบอสังหานะคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกันนะครับขอบคุณและที่คนที่นั่งฟังจนจบแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ